สหรัฐอเมริกาจะไม่ยอมจ่ายเงินสำหรับค่าถวายการรักษาความปลอดภัยให้แก่เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิล ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าว ตามรายงานข่าวที่ว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนเดินทางจากแคนาดาอย่างถาวรและย้ายไปอยู่แคลิฟอร์เนียท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกอาศัยอยู่ที่แวนคูเวอร์หลังจากออกจากสหราชอาณาจักรและประกาศลดบทบาทจากการเป็นสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูงของอังกฤษ แต่ตอนนี้พวกเขาอาศัยอยู่ในย่านฮอลลีวูดกับอาชีพวัยสิบเดือนหลังจากการโดยสารด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมายังสหรัฐอเมริกาตามรายงานของข่าว จากนั้นมีรายงานข่าวว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้ทวิตข้อความในเย็นวันอาทิตย์ว่าผมเป็นเพื่อนที่ดีและชื่นชมในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองและสหราชอาณาจักร จากรายงานข่าวที่ว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนผู้ซึ่งออกจากสหราชอาณาจักรเพื่อจะอยู่อาศัยที่แคนาดาอย่างถาวรและตอนนี้พวกเขาออกจากแคนาดาเพื่อจะย้ายมาอยู่สหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกาจะไม่ยอมจ่ายค่ารักษาความปลอดภัยพวกเขาต้องจ่ายเอง แหล่งข่าวยังกล่าวเสริมด้วยว่าพวกเขาได้วางแผนเรื่องการย้ายไปสหรัฐอเมริกามาระยะหนึ่งแล้วหลังจากเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลได้ไตร่ตรองและพบว่าการอยู่ที่แคนาดาอาจไม่ใช่คำตอบเนื่องจากปัจจัยหลากหลายด้านที่สำคัญคือคณะทำงานทั้งโฆษกทีมบริหารจัดการธุรกิจและทีมผู้แทนก็มีสำนักงานอยู่ในย่านฮอลลีวูดยังไม่รวมถึงนางดอเรียมารดาของเมแกนและเพื่อนๆของเมแกนก็อาศัยอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากมีการเปิดเผยว่าเมแกนเป็นผู้บรรยายในภาพยนตร์ดิสนีย์เรื่องสั้นเกี่ยวกับช้างที่จะเปิดตัวในเดือนหน้า ข่าวการเคลื่อนไหวของทั้งคู่เกิดขึ้นหลังจากบิดาของเจ้าชายแฮร์รี่เจ้าฟ้าชายชาลส์ชันษาเจ็ดสิบเอ็ดพรรษาได้พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันพุธที่ผ่านมา